พุทธังธัมมังสังฆังนะ นิสมักนังเสยโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกาย สบายจิต สุขกายสบายใจนะ สำหรับผู้ ดำรงชีวิต ตามปกตินะ ตามปกติ ช่วงนี้อากาศก็คง ร้อนอยู่บ้างเนาะ อยู่แถวเมืองสารคามก็ อากาศอบอ้าวพอสมควรเนาะ อบอ้าวร้อนพอสมควร แต่ก็ เป็นธรรมดาของธรรมชาติเนาะ เขาก็เป็นอยู่ของเขาอย่างนี้แหละร้อนบ้างหนาวบ้างตกหนักบ้างอะไรหน้าฝน แต่ช่วงนี้งดไป งดไปหลายวันแล้ว หลวงพ่อจัดงานหลวงพ่อ จัดงานกับพุทธสมาคมที่ผ่านมาก็ ผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะว่า หลวงพ่อชอบจัดงานอยู่ นอกนอกสถานที่นะ คำว่านอกสถานที่คือหมายถึงว่า ตามป่า ไม่ได้เน้นที่ศาลาหลังใหญ่โตในลักษณะ เราไม่มีกำลัง ไม่มีกำลังที่จะสร้าง ไม่มีกำลังทรัพย์ กำลังทรัพย์มีน้อย หรือเรียกว่ากำลังทรัพย์มีน้อยเนื่องจากเราสร้างมาไม่มาก เราสร้างบารมีมาไม่มาก มันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมี ไม่ไม่ใช่ใหญ่โตโหฐานมาจากไหน แต่หัวจิตหัวใจของเราเนี่ยเข้มข้น เข้มข้นกับคุณงามความดีนะเข้มข้น เหมือนกับที่เขาบอกว่าทหาร นะเลือดเข้ม <laughs> เข้มเหมือนกับทหาร เขาบอกเลือด เลือดนองแผ่นดิน ก็ช่างเข้าใจเปรียบเทียบไงน้องพ่อว่า ช่างเข้าใจเปรียบเทียบ เปรียบเทียบได้ดีด้วย ก็ อย่างที่เราเห็นเห็นอยู่ แต่หลายอย่าง เขาบอกหัวใจดิยิ่งใหญ่ เรื่องกินดิ เขาบอกว่าหลายเรื่อง เรื่องกินเรื่องเล็ก ความจริงก็ไม่ไม่เล็กเท่าไหร่แล้วเพราะในพื้นแผ่นดินในโลกอันนี้โอ้ มันดิ้นรนขวนขวายอยู่ปัจจุบัน เขาบอกเขาบอกค่ำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ก็พอปากพอท้องในส่วนหนึ่งเนาะ แต่ยิ่งใหญ่ด้วยคุณงามความดีทีนี้ยิ่งใหญ่ ด้วยคุณงามความดี ยิ่งใหญ่ด้วย หัวจิตหัวใจ ยิ่งใหญ่ด้วยการกระทำ แต่ท่านก็เปรียบเทียบไว้เหมือนกันนะว่าต้องทำนกน้อยทำรังแต่พอตัว นกน้อยนี่ทำรังแต่พอตัว ถ้าทำเกินตัวก็ลำบาก ถ้าทำเกินตัวก็ลำบาก สร้างใหญ่เกินไป พูดถึงเรื่องเรื่องสร้างนะ หลวงพ่อถึงว่าเออ ก็อาศัยอยู่นั่น มันไม่ได้ตกทั้งวี่ทั้งวันหรอกมันก็ไม่ได้แดดทั้งวี่ทั้งวัน ก็ ก็เลยจัด จัดงานเหมือนกับที่ ท่านบอกว่าจัดงานปริวาส จัดงานปริวาสจัดงาน สร้างบุญทำกุศล ทำอยู่ตามป่า
หยุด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 
ทำอยู่นู่นอยู่นี่ ใช้ชีวิต เขาบอกผ่านพ้นไปด้วยดี แต่มันจะผ่านตลอดไหมเนี่ยเราต้องดูเนาะ ผ่านตลอด เดี๋ยวเจออุปสรรคน้ำท่วมบ้าง เขาบอกน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วมฝนตกน้ำนอง หัวจิตหัวใจเราเข้มข้นด้วยคุณงามความดี หัวจิตหัวใจต้อง เข้าใจ ตามหลักความจริง ตามหลักความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ความจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เมื่อเกิดขึ้นมาต้องเจ็บต้องแก่ที่สุดของมัน ก็สิ้นสุดในการเดินทาง สิ้นสุดด้วย การเจ็บไข้ได้ป่วยที่สุดของมันก็ ลงตัวทีนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ตายไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ตายไป อะไรยิ่งใหญ่กว่ากัน ความตายยิ่งใหญ่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไง เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้จะมีทรัพย์สินเงินทองก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย ไปตามสภาวะความจริง ความจริงมันมีอยู่อย่างนี้ เขาตั้งไว้อย่างนี้ ถ้าไม่เป็นไปตามหลักนี่ก็โอ้โหตายเลย แย่เลย ขนาดนั้นก็ยังมองโอ้คนเยอะมากเลย เกิดขึ้นมาเยอะมาก มาแย่ง มาแข่งแย่ง มาแย่งอาชีพ แย่งกันค้าขายแย่งกันเป็นนู่นเป็นนี่เลยใช่ไหม อะไรที่มันมากกว่า อะไรที่มันมากนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เหมือนกับความรู้สึกของหลวงพ่อที่ไม่ใช่ความรู้สึกก็ความเป็นจริง เมื่อก่อนเนี่ย ที่เป็นครูก็ไม่ไม่ไม่เยอะ ที่เป็นอาจารย์ก็ไม่ได้เยอะนะอย่างนี้เป็นต้นแต่ช่วงหลังนี่โอ้ย เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยครูอาจารย์ ก็เรียนไง ศึกษาเราเรียนมา ศึกษาเราเรียน นานเข้านานเข้า ลูกหลานเพิ่มขึ้น ศึกษาเราเรียน เหมือนกับโรงงาน โรงงานมันผลิตอะไรสักอย่างนะ ผลิตออกมาโอ้ ผลิตได้เร็วด้วย ออกมามากด้วย เหมือนกับการศึกษาเราเรียนเป็นต้น มีมาก มีมาก มีมากแล้วทีนี้ก็โอ้ย มาแข่งกัน เห็นว่าทำสิ่งนี้พอได้ พอได้อยู่ได้กิน พอได้จับจ่ายใช้สอยเลย เกือบทุกเรื่องเลย ถ้าเราเห็น ถ้าเรารู้ตามหลักความจริงแล้วก็ต้องยอมรับไปตามสภาพ ยอมรับไปตามสภาพ ความจริงนั่นเอง เราจะไปฝืนไม่ได้ ฝืนไม่ได้ เราจะทนอยู่ตลอดไปก็ไม่ใช่ เราจะอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดิน ในโลกนี้อยู่เฉพาะเราอย่างนี้ก็คงไม่ใช่ ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราอาศัยเขา เขาอาศัยเรา อย่างนี้เป็นต้น ที่สุดของมันมันได้ไหมนะ มันก็ไม่ได้ วันก่อนเนี่ย วันนี้ยุ่งเลย ทั้งวันก่อนก็ลำบาก วันนี้ก็ยังยุ่งอยู่เหมือนเดิม ต้องคือง่ายๆเลย มันมากขึ้นนะหลวงพ่อ มันมากขึ้น จำนวนมากขึ้น มากขึ้น จะหาได้เท่าเดิม มีอยู่เท่าเดิม มันก็ไม่พอแล้ว มันต้องเพิ่มขึ้น มันต้องมากขึ้น ถ้าหลายคนทีนี้ ก็อย่างที่หลวงพ่อว่า หลายคน ไม่ใช่ในโลกนี้อยู่คนเดียวก็ไม่ใช่ เราทุกข์อยู่คนเดียวก็ไม่ใช่ เราลำบากอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่ คนอื่นโน้ลำบากยิ่งกว่าเรานี่ก็มีตั้งเยอะแยะไปหมด ผ่านไปเป็นแรมเดือนแรมปี ผ่านไปผ่านไป กาลเวลาในช่างเร็วเหลือเกินเนาะ เร็วเหลือเกิน ท่านได้บอกว่าจะมีเงินมีทองทรัพย์สินเงินทอง จะไปซื้อการซื้อเวลามันหยุดรอเราก็ไม่ใช่ เขาไปของเขางั้นเลย เขาไปของเขา เราย้อนกลับไม่ได้เลยทีนี้ ย้อนสะท้อนกลับมาไม่ได้ เขาเขาบอกว่าถ้ามันไปแล้วเนี่ยไปไป เขาไปได้เราก็ไปได้ เขาอยู่ได้แล้วก็ เราก็อยู่ได้บางเรื่องใช่ไหมล่ะ แต่บางเรื่องไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อยู่ไม่ได้ทุกๆคนต้องไป ต้องไป ตามวาระ ตามกำหนดกฎเกณฑ์ของวาระของกรรมนะกรรมคือการกระทำก็ไปตามนั้นแหละ อายุอย่างน้อยก็ไป อายุอย่างน้อยก็ยังก็ก็เจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วยได้เหมือนกัน อายุมากคน มากคนหลายคน อายุวัยกลางคนก็ดีแล้วก็ดี ตั้งอยู่ได้ ที่สุดของมันก็ไปได้เหมือนกันไปแล้วไปแล้วจะไปไหนกันเนาะจะไปไหนกันเนาะ หลายๆครั้งเราก็ไม่คาดคิดนะอย่าง เราเคยศึกษาประวัติศาสตร์ให้มันต้น เอาเข้าจริงๆก็ หัวจิตหัวใจวิปริต วิปริต ผิด แล้วก็คาดเคลื่อนจากความเป็นมนุษย์ ก็เลยก็ต้องมาเขาบอกว่าต้องมาเข็นฆ่า เข็นฆ่ารบราฆ่าฟันกันอย่างนี้เป็นต้น ภายในชีวิต ภายในสงคราม เมื่อก่อนเราก็ได้ยินแต่ที่อื่นได้ยินได้ยิน ทุกวันนี้ก็เรียกว่ามันมันใกล้ตัวเนาะมันใกล้ตัวหลวงพ่อพูดทั่วๆไปว่ามีใครอยากจะพบอยากจะเจออยากจะเจอไหมไม่ไม่หรอก เดือดร้อนมากเลยเดือดร้อนมาก ภัยเขาเรียกว่าภัยพิบัติ ภัยพิบัติมีหลายอย่างนะภัยพิบัติน้ำท่วมบ้าง น้ำท่วม ไฟไหม้ ลมพัด เรียกว่าวาตภัย ลมพัด ก็หนักหนาสาหัสอีกแล้วทีนี้ หนักหนาสาหัสเลย ไม่ลงตัวเลย เขาถือว่าภัยใกล้ตัว ภัยใกล้ตัว มันไม่ลงตัว นำความเดือดร้อนมาให้ สัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อย สัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกสัตว์นั่นเยอะแยะไปหมด ต้องมาเสีย เสียชีวิต ต้องมาตาย กับภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้น ด้วยน้ำมือทีนี้น้ำมือของใคร ก็น้ำมือของคนเรานี่แหละ น้ำมือของคนเรา น้ำมือของสัตว์โลกด้วยกันที่เคยมาร่วมโลกเดียวกัน เดือดร้อนก็เพราะน้ำมือของ คนด้วยกันนี่แหละ ถ้ามีจะมีความสุขร่วมกันนะที ก็มีมีเหมือนกัน ไม่ไม่ไม่มีใครอยากจะเจอภัยพิบัตินะ ไม่มีใครอยากจะเจอ แต่ทำไมต้องเจอต้องเจอ ก็เรียกว่ากรรมนั่นแหละเพราะว่ากรรมคือการกระทำ ที่สุดของมันก็น่าเบื่อ น่าเบื่อน่าเบื่อหน่าย น่าเบื่อหน่ายเราเรียกว่าถอดออกมาเถอะน้องเพราะว่าอย่ามีแต่ในตำราเลย อย่ามีในตำราเฉยตำราทีนี้ หลวงพ่อทำไมเออทำขีทำไม เขียนออกมาได้เยอะเหลือเกิน อย่างหัวข้อง่ายๆก็ ความไม่เอาไหนของคนนี่นะความไม่เอาไหนของกิเลส ความไม่เอาไหนของกิเลสตัณหานี่นะ เวลาเขียนออกมา แยกแยะไปเป็นคำบท เป็นตัวบทตัวกลอนก็ดีอะไรก็ดี เป็นเครื่องเตือนสติก็ดี เมื่อไหร่มันจะทิ่มใจสักทีเนาะนั่นนะ เมื่อไหร่มันจะสะกิดใจ อย่างรายการธรรมะสะกิดใจเป็นต้น จะทำยังไงเนาะมันถึงจะสะกิดใจ มันถึงจะถึงใจ ถ้าคิดผิวแบบผิวเผินเฉยๆแล้วก็เห็นว่า ความสุขของคนอื่น ความสุขของตัวเอง ความทุกข์ของคนอื่นแล้วก็ความทุกข์ของตัวเอง ที่มันปรากฏอยู่เนี่ยมันปรากฏมาตั้งนานแล้วนะ เขาบอกว่า ทำไมมันไม่ลงตัวสักที มันจะลงตัวได้ไง ถ้าคุณถือพูดถึงตามหลักเกณฑ์นะนะ บางทีเราเตรียมการเนาะหลวงพ่อว่าเตรียมการ เตรียมหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างตอนเย็นตอนเย็นนี้ชาวบ้าน เตรียมการอะไรบ้าง ปากท้องนี่แหละ สำคัญมาก ปากท้อง ถ้าไม่มีอะไรที่จะ เข้าไป บำรุงกระเพาะบำรุงบำรุงสังขารร่างกายถ้ามันขาดเท่านั้นเลย มันขาดก็ทุกข์หนักเลย มันขาดคือไม่มีกินอ่ะ ไม่มีกินก็ทุกข์หนักเลย อืมทุกข์หนัก ไม่มีใช้ก็ทุกข์หนักเลยทุกข์หนัก อยากได้มันไม่ได้ก็ทุกข์หนักเลย อยากได้มากแต่มันได้น้อยก็ทุกข์อีกแล้ว ก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ ถ้าไม่เข้าใจธรรมะเนาะ แต่ถ้าเข้าใจธรรมะเออ ได้บ้างไม่ได้บ้าง มากบ้างน้อยบ้าง ที่เขาได้ เราไม่ได้ที่เราได้เขาไม่ได้อะไรสักนะมันไม่ทั่วถึงไง หลายๆสิ่งมันไม่ทั่วถึง แต่ความทุกข์ช่างไปทั่วถึงเหลือเกินใช่ไหมล่ะ ความสบายมันมันก็ไปคุณงามความดีมันต้น แข่งกันทำก็ไม่หมด คนทั้งโลกเนี่ยมาแข่งกันทำดีมันก็คุณงามความดีมันก็ไม่หมดให้มันต้น แต่มันเป็นนามธรรมนะ ทำแล้วได้ความสุขคิดออกมาได้ความสบายใจ ได้ความสบายใจ กายก็พร้อมใจก็พร้อมก็พร้อม พร้อมไหมยังพร้อมจะสู้หรือยัง จะสู้อะไร เราจะสู้ความชั่วเนาะ ขับไล่ใช้ส่ง เอาความเขาบอกว่า ผลักดันความชั่ว เอาชนะความชั่วขับไล่ใช้ส่ง ความโชคร้ายทั้งหลาย เหลือไว้แต่ความโชคดี ขับไล่ความทุกข์เหลือไว้แต่ความสุขอะไรสักนะ แต่เราต้องขับ ขับไล่ด้วยปัญญาเนาะ ขับไล่ด้วยสติด้วยปัญญา ถ้าเรามีสติ ไม่ประมาท มีปัญญา มันก็รู้เท่าทันมันไง รู้เท่าทันตามหลักความจริง ความจริงมันเป็นอยู่อย่างนี้ วันนี้เราทุกข์กี่ครั้ง วันนี้เรามีความสุขกี่ครั้งกี่คราวด้วยกัน เราได้รับความสบาย อย่างที่ที่หลวงพ่อว่า ช่วงนี้ก็อากาศร้อนเหมือนกัน กายเราต้องอาศัยอะไร มันก็ลมพัดลมพัด มีลมมาไม่เป็นไม่เป็นตนเป็นตัวนะ แต่ถ้ามันมา แบบวิปริตผิดธรรมชาติ มันก็ทำให้พังพินาศได้เหมือนกันนะแต่ปกติธรรมดาเราก็เนี่ยมันก็คลื่นคลื่นในทะเล ยิ่งใหญ่เลย มันคลื่นตามบ่อเล็กๆน้อยๆมันก็มีคลื่นเข้ามาอยู่เนี่ยมีคลื่น ลมพัด เขาเรียกว่า คลื่นคลื่นชีวิต ที่มันไม่เป็นมงคล ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะ ความวิบัติ ความพัดภาค มีเป็นเรื่องปกติ เราจะเจอหรือเขาจะเจอเท่านั้นแหละ ถ้าเราไม่เจอคนอื่นก็เจอ แต่ท่านบอกว่าสุข กับทุกข์ สุขทุกข์อยู่ที่ใจนะ สุขทุกข์อยู่ที่ใจ ถ้าเราทำดีเราก็มีความสุข ถ้าทำไม่ดีปัญหาเกิด ปัญหาเกิด หลวงพ่อถึงไม่ถ้าพูดถึงธรรมหลวงพ่อไม่ค่อยปล่อยไม่ค่อยปล่อยทิ้งแต่ต้องดูวิบากของกรรมของแต่ละคนสร้างไม่เหมือนกันนะ สร้างมาไม่เหมือนกันหลายๆคนไม่ไม่เหมือนกัน บางคนทำคุณงามความดีมาตลอด ทำคุณงามความดีมาตลอดแต่บางคนบางคน คิดได้แต่ยังยังไม่ลงมือทำนะคิดได้ยังไม่ลงมือทำ อยู่เขาบอกว่าอยู่ ขั้วโลกไหนก็ช่าง ทุกวันนี้มันทันสมัย ทันสมัย เครื่องอำนวยความสะดวกถามไถ่ ถามไถ่กัน ส่งข่าวคราวกันบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ มันง่าย ถ้าคลื่นรบกวนทีนี้คลื่นรบกวน เหมือนกับเราอยู่ดีๆเนาะ เกิดอะไรขึ้นมาโอ้ทำไมมันคลื่นรบกวน ไม่ชัดเจนเลยอะไรเนี่ย คลื่นความชั่วที่มัน เล่นงาน ในหัวจิตหัวใจของเราเช่นกันคลื่นความชั่วนะ คลื่นกระทบนะคลื่นกระทบ ความชั่วมากระทบหัวจิตหัวใจ คลื่นลมแรง ทำแล้วทีนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เสร็จแล้วโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ มันเจอเฉพาะเราไหมไม่ คนที่ไม่เจอก็โชคดีไป คนที่ไม่ไม่พบไม่เจอไม่เจอก็ ก็ถือว่าโชคดีไป แต่มันจะโชคดีตลอดไหมล่ะอันนี้ต่างหาก มองมองทะลุปูโป่งนะ ตาปัญญา ปัญญาเขาบอกว่ารอบรู้ในกองสังขาร รู้เขารู้เรารู้ทุกข์รู้สุข รู้มืดรู้แจ้ง รู้สึกว่าอันนี้มันดีรู้ว่าอันนี้มันดี แต่ถ้าดีตามกิเลสตามความคิดเฉยๆไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่ อ่า มันต้องมองในแง่ที่ว่ารู้ เข้าใจแล้วด้วยความถูกต้อง ด้วยความถูกต้อง ไม่ใช่ความถูกใจ เสียงมันรบกวนไหม จริงๆเสียงมันก็คู่กับหูนี่แหละมันของคู่กัน ตาเราเนี่ย คู่กับรูปที่มองเห็นโน่นมองเห็นนี่ มองเห็นท้องไร่ท้องนา มองเห็นอย่างเงี้ย เราก็พอเข้าใจ พอเข้าใจได้ แต่ถ้าตาเนื้อก็มองเห็นอย่างอย่างที่หลวงพ่อบอกหูก็เช่นกัน มันก็ได้ยินตามระดับตามระยะ แต่คำว่าข่าวทีนี้ คำว่าข่าว หรือพ่อแม่ ถามไถ่ถามข่าวมา ลูกเต้าไปอยู่เมืองเหนืออยู่ใต้ แม้แต่รวมทั้งอยู่ต่างประเทศก็เช่นกัน ก็ถามไถ่กันได้มันทันสมัย มันทันสมัย มันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ จริงๆมันมันหลวงพ่อว่า ในอนาคตต่อไป มันอาจจะ พัฒนาขึ้นมาส่วนนี้เยอะ แต่นี้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ คนเราก็ตามไปติดๆอยู่แล้ว อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะ มิจฉาชีพ มีโทรศัพท์ โจร คนคิดไม่ดีคนไม่มีศีลไม่มีธรรม ก็ใช้ในทางที่มันไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เหมือนกับที่หลวงพ่อเห็นในข่าวนะ หนีคดี หนีคดี หนีกรรม มันหนีไม่พ้นนะเนาะ หนีกรรมกรรมคือการกระทำ ทำไปแล้วสักวันหนึ่งก็คงให้ผล วิธีการพูดก็เช่นกันวิธีการ แนะนำก็เช่นกัน เปรียบเทียบได้มาเปรียบเทียบได้ว่าตรงนี้ คนนี้ก็ทำให้มันไม่ดีนะ ทำแล้วไม่ดีเขาเดือดร้อนนะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไง เราอย่าไปทำนะ บางเรื่องที่นี่ก็บอกโอ้ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ดี ทำตามเขาเถอะ เขาพาทำดี เหมือนกับพ่อแม่เราพาทำดีเป็นต้น เหมือนกับพ่อแม่เรา ก่อร่างสร้างฐานะนะ สร้างฐานะสำคัญเนาะ ก่อร่างสร้างฐานะขึ้นมา เวลานั้นลูกเต้าเกิดขึ้นมาทีนี้ลูกเต้าเกิดขึ้นมา คำว่าลูกก็เกิดทีหลังพ่อแม่เนาะ เกิดทีหลังพ่อแม่ มาแล้วเกิดขึ้นมาแล้วมาก่อกวนมาก่อกวน เยอะเลยนะ ยกพวกตีกันนะมันต้น คบเพื่อนไม่ดี คบเพื่อนไม่ดี เพื่อนเกเร มีมิตรมิตรมีสหายไม่ดี เดือดร้อนแล้วนะ เดือดร้อนแล้ว จนตั้งที่สุดของมัน เราเก็บมาทบทวนได้ ทบทวนดูไหม มันมีสติมันเตือนสติเราได้ไหม เขาบอกเริ่มต้น เริ่มยังไม่ได้เริ่มเลยอย่างนี้ก็แย่เลยนะ แย่เลยเราต้องเริ่มต้องมีการเริ่มต้นไง เริ่มแล้วเริ่มจะทำดีแล้ว ถ้าสมมติเริ่มแล้วมันเริ่มจะทำชั่วแล้วเนี่ย มันจะนำความเดือดร้อนมาสักกี่ละ โอ้ไม่ใช่น้อยเลย อืม ดังนั้นมือของบุคคลคนหนึ่งเนี่ยมันต้น เหมือนกับที่หลวงพ่อว่า สิ่งเสพติดทั้งหลาย ก็เพราะน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ น้ำมือของมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ ก่อกวนชาวบ้าน ก่อกวน สร้างภาระกับสังคม ไม่ได้สร้างสรรค์เลยนะ ไม่ได้สร้างสรรค์เลย สร้างแต่ความเดือดร้อนเลยเป็นต้น มันจะพบพานความสุขได้ไหมนะ มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ ให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอเสมอ เตือนตัวเองอยู่เสมอเสมอเตือนตัวเอง ทำเถอะ ทำเถอะ เตือนตัวเอง คนอื่น เตือนเราเราก็ฟังบ้าง ที่สุดของมัน หลวงพ่อจึงว่า ฟังแล้วเนี่ยหูเราได้ยิน มันเข้ารูหูอยู่นะ แต่บางคนบอกโอ้ย มันไม่เข้ารูหูเลย แล้วมันจะลงใจได้ไง ใจเราจะมีความสุขไหมล่ะ เขาพาไปทำดีเขาชวนไปทำดี ตัวเองก็พานไปทำความชั่วอะไรอย่างนั้น นำความเดือดร้อนมา เจ็บหนักเลย เพื่อนพ้องน้องพี่ เพื่อนพ้องน้องพี่ บางทีก็ ทำนี่ก็เดือดลำบาก อันนี้ทำไปแล้วก็เดือดร้อน เขาบอกว่าเป็นภาระกับสังคมเป็นภาระกับพ่อกับแม่ เป็นภาระ โอ้ยวันนี้หนักเลย วันนี้หนักเลย ไม่ค่อยสบายได้ยินบ่อยนะ อยู่ดีๆ เพ้อแป๊บเดียวไม่สบายซะแล้ว ก่อนนั้นมันสบายอยู่ แต่วันนี้ไม่สบายเลย จะให้มันสบายไปตลอดก็คงไม่ใช่นะหลวงพ่อ แต่ทีนี้ ให้หัวจิตหัวใจของเราเถอะ เติมอาหารทางใจบ้างเด้อ เติมอาหารทางใจนะเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป ถ้าเราเติมแล้วทีนี้เราก็ยิ้มได้ไง ถ้าลองไปเติมอย่างอื่นลองดิโอ้ยิ้มไม่ออกเลย ทุกข์หนักเลยงานนี้ ทุกข์หนักเลย ภัยอันตรายนี่ มันมีเยอะมากนะ ถ้าเราไม่ระวังเท่านั้นแหละ ถ้าเราไม่ระวัง ยุ่งเลยนะ เราต้องระวัง เราต้องเตรียมการ ที่สุดของมันเออ แต่คำพูดทีนี้ ด้วยคำ ด้วยธรรมะเองนะมันไม่ใช่เรื่องลักษณะอ้อนวอนนะ ไม่ใช่เรื่องลักษณะอ้อนอ้อนวอน ขอ แต่ถ้าเราทำดีแล้วไม่ต้องขอไงไม่ต้องขอ มันก็เป็นผลของมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว เรื่องของศาสนาเรื่องคำสอน พูดเรื่องกรรมคือการกระทำกรรมคือการกระทำนะต้องเข้าใจนะ เราก็ทำอะไรไว้ มีปัญหา ต้องใช้สติใช้ปัญญาเข้าไปแก้ ถ้ามันยุ่งเหยิงมันไม่สงบ ก็พยายาม ทำให้มันสงบ ทำให้มันสงบเอาเข้าจริงๆเนี่ย โอ้หนักหนาสาหัสเลยเนาะหนักหนาสาหัส ภัยพิบัติรอบด้านเนี่ย รอบด้าน เราก็ยังชั่วอยู่นะ เรายังมีนะเขาบอกว่ายังมีโชคดีอยู่บ้างเนาะ มันโชคดีหลายครั้งแล้วแหละหลวงพ่อว่าเบื้องต้นที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็ โอ้หลวงพ่อว่า มันก็ดีแล้วนี่ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ ไม่พิกลพิการเลยนะ ไม่พิการ มีความสุข ลงตัวแต่บางคนทีนี้ มัวจะไปก่อกรรมทำเวร ก่อกรรมทำเวร นำความลำบากยัดเยียดความลำบาก ยัดเยียดความคับแค้นใจแก่คนอื่น ให้แก่สัตว์อื่น เพ้อๆบอกว่าที่มันอ่อนแอกว่าเราด้วยซ้ำไป ที่อ่อนแอกว่าเรา อ่อนแอกว่าเรา ที่ด้อยโอกาสกว่าเราไง เขาจะทุกข์ขนาดไหน กำลังกินกำลัง ทรัพย์สินเงินทอง ปัจจัยสี่เครื่องใช้ไม้สอยก็ไม่ค่อยมีนะ แต่เรามีมากกว่าเขา ถ้าเรามีมากกว่าเขา แต่บางคนไม่มีเลยเกิดขึ้นมาเนี่ยป่านนี้ขนาดว่าโอ้มีลูกมีเต้าแล้ว มีลูกมีหลานเกิดมาตามหลังเกิดขึ้นมายังไม่มีที่ซุกหัวนอนเลยเป็นต้น บ้านก็ยังไม่มีจะอยู่ บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้ออะไรต่างๆเนาะต้องทำความเข้าใจ วันนี้หลวงพ่อคงลาไปก่อนเนาะ ขอมีความสุขกันทุกคนหน้า โอกาสหน้าคราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุ